อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาพบกับการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกุมกันประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเดือนนี้นะคะ แม่หมอกุลปาลีก็ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนตัวแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีกุมนะอ่ะโอ้โห ใครเกิดราศีกุมคะ ใครเกิดราศีกุมยกมือหน่อยนะคะไพ่สวยมากนะคะมงลงมากนะคะ มีไพ่ใบใหญ่เนี่ยถึง6ใบด้วยกันนะคะ และที่สำคัญไพ่หน้าสวยมากๆแทบจะทุกใบมีไพ่ไม่สวยแค่2ใบนะคะที่เหลือไพ่สวยหมดเลย8ใบจาก10ใบอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะเริ่มกันที่ข่าวร้ายก่อนดีกว่านะคะข่าวร้ายตัวตนนะคะอ่ะ ก็เป็นไพ่9ดาบนะคะขึ้นมาตัวตนเป็นไพ่9ดาบเลยบอกว่าอาจจะมีเรื่องเครียดนะมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้วิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดความทุกข์นะคะส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเป็นเรื่องของคู่แข่งคู่อริหรือเจ้านายนะคะที่มีผลกับการดำเนินชีวิตของเราในเดือนนี้นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าดวงเครียดขึ้นมาแบบนี้นะคะเราได้มาดูคลิปนี้คือเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะวิธีแก้ดวงเครียดดวงวิตกกังวลก็คือง่ายๆเลยคุณสวดมนต์ภาวนาต่อหน้าพระต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะสวดคาถาชินบัญชรก็ได้คาถามหาจักรพรรดินะคะพระคาถาเงินล้านหรือสวดบทอิติปิโส108จบก็ได้นะคะนะจากหนักก็จะกลายเป็นเบาเรื่องทุกข์ต่างๆมันก็จะเบาลงนะคะเพียงแค่เรามีสติที่ดีขึ้นปัญหาต่างๆก็จะเจอทางออกทางแก้เองนะ ส่วนต่อมาเรื่องที่ดีต่อมาโอ้โหวันนี้แบบปังแบบปังสุดปังสุดจริงๆต้องยอมรับนะคะการงานกับการเงินนะคะเอาการงานก่อนเลยแล้วกันนะคะการงานนะคะขึ้นเป็นไพ่ควีนเหรียญนะคะนี่นะคะบอกเลยค่ะว่าปังมากนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับการค้าขายสินค้าของผู้หญิงนะคะธุรกิจ ที่มีผู้หญิงเป็นลูกค้าหลักนะคะธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีอายุมากไม่ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์พ่อค้าแม่ขายนะคะทำสวนทำไร่นะคะหรือว่าที่ดินอสังหาต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะโอเคนะคะแต่ก่อนที่จะได้รับเงินเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องให้เครียดเรื่องให้วิตกกังวลก่อนนะคะบางคน ต้องเสียชื่อเสียงก่อนมีชื่อเสียก่อนถึงจะมีชื่อเสียงนะคะหรือพูดง่ายๆอาจจะมีข่าวร้ายมาก่อนที่จะได้รับข่าวดีนะคะแต่ ไม่น่าห่วงเพราะว่ามีชื่อเสียงก็ไม่เป็นไรหรือจะชื่อเสียงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในตำแหน่งการคูณของเงินมันสุดปังเลยค่ะนะคะมันจะคู่ควีนเหรียญอันนี้คิงเหรียญต่อเนื่องเลยนะคะจะได้มีทรัพย์นะคะรับทรัพย์ก้อนโตนะคะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะอย่างที่บอกว่าแม้ลูกค้าจะเป็นผู้หญิงแต่คนที่อุปถัมภ์คุณนะเป็นคนที่มียศมีเกียรตินะคะผู้ชายก็มาด้วยนะคะผู้หญิงผู้ชายเข้ามา support หมดเลยนะคะการเงินคือหรูหราหมาเห่านะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนจับเงินก้อนได้เงินหลักล้านหลักแสนกันไปนะคะโอ้โหดวงดีมากๆนะคะใครที่มีหุ้นส่วนนะคะเดือนนี้บอกเลยทำงานกับคนระดับบนทั้งนั้นน่ะนะคะ high-end กันทั้งนั้นน่ะโดยเฉพาะคนที่มีหุ้นส่วนเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยจะได้หุ้นส่วนอุปถัมภ์ในช่วงนี้ทำอะไรก็ขาขึ้นไปหมดนะคะเนี่ย ครอบครัวก็ยัง support สนับสนุนครอบครัวยังเข้ามาช่วยเหลือนะคะยิ่งใครเริ่มต้นกิจการใหม่ๆนะคะหรือแตกสาขาขยายสาขานะคะมีที่ปรึกษาค่ะโอ้โหกิจการใหม่ก็ปังนะคะ Magician ขึ้นเลยนะคะคือมันสุดอะนะคะวางกลยุทธ์ทางการตลาดกลยุทธ์การยิง ad การบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มหรือหน้าที่การงานคือแน่นคือดีนะคะค่อนข้างที่จะสมหวังหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเมื่องานมันปังมันก็มีเรื่องให้เครียดให้ประเดประดังนะคะคนมันจะปังนะคะมันก็ต้องมีอุปสรรคเข้ามาเล็กน้อยก็อย่างเช่นในเรื่องของความคิดหรือการควบคุมคนอันนี้ก็ต้องระวังปัญหาความคิดความเครียดวิตกหน่อยนะคะไม่เป็นไรนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะโอ้โห Hierophant นะคะความรักค่ะบอกว่าอาจจะนิ่งเฉยจืดชืดจืดชาไปหน่อยนะคะเพราะว่าเราเอาเวลาไปใส่ใจกับหน้าที่การงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะในเรื่องของความรักเลยไม่หวานนะคะโดยเฉพาะคนโสดก็ยังโสดต่อไม่รอนะถ้าศีลไม่เสมอกับคุณนะคะหรือว่า ไม่ใช่คนดีเข้ามาในระยะนี้ก็ยังบอกเลยว่ายังไม่ถึงตัวคุณแน่นอนก็ยังคงใช้เวลาโสดต่อไปนะคะแต่ถ้าคนมีแฟนแล้วนะคะระยะนี้เนี่ยเป็นระยะที่ไม่หวานนะคะเป็นระยะที่ต่างคนต่างอยู่แต่เป็นระยะที่มีความซื่อสัตย์ต่อกันมั่นคงดีนะคะไม่มีเปรี้ยวไม่มีทำให้เหนื่อยระอาใจนะคะก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะส่วนในตำแหน่งสุขภาพนะคะก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะระวังแพ้อากาศหรือระวังในเรื่องของการเดินทางรวมไปถึงระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะอุดมสมบูรณ์ไปหน่อยนะคะตำแหน่งอรินะคะก็ระวังผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถหน่อยแล้วกันนะคะหรือว่าคู่แข่งของคุณมาใน เขาเรียกว่ามาในฐานะผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลหน่อยนะคะก็น่ากลัวลองดูว่าเป็นผู้หญิงคนไหนที่มีอิทธิพลในโซเชียลหรืออิทธิพลในหน้าที่การงานของคุณที่อยู่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความระมัดระวังกับเรื่องตรงนี้หน่อยนะคะโอเคนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ไพ่หน้าสวยสว่างมากมีไพ่หน้ามืดแค่ใบเดียวแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของความคิดด้วยนะคะก็ที่เหลือถือว่าขอให้เป็นเรื่องราวดีๆเป็นเดือนที่แต้มบุญสูงมากนะชาวราศีกุมนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ความรักดั่งใจปรารถนานะคะ ฝากไว้ด้วยนะ คนดูดวงคือคนที่รอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ วันนี้แม่หมอกุลปาลีลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ